ส้มตำบวกวุ้นเท่ากับพุดดิ้ง เห็นอนาคตตัวเอง แกสมการนี้มันไม่ได้ป้าของเขาของเป็นของหวานอะไรเนี่ย แต่ เอฟ ซี ขอมาเราก็ต้องจัดค่ะ และนี่คือส้มตำของเรา ทีนี้เราต้องมาต้มผงวุ้นกันนะคะ เอาละค่ะเราก็เอาแต่น้ำนะทุกคนเดี๋ยวไม่สวยเราก็เติมผงวุ้นลงไปค่ะ ก็คนนะคะ ไม่เคยกินเลยส้มตำสุกเนี่ยอืมกลิ่นก็จะมีส้มตำอยู่ข้างล่างด้วยค่ะ ส้มตำพุดดิ้งพร้อมแล้วอ๋อฮะนาง อืม ถอนตัวตอนนี้ทันไหม ถึงเวลากินแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันไม่แย่ทุกคนเหมือนกิมจิที่กินเย็นๆน่ะชื่นใจอร่อยมากเลยทุกคน ใครมีอะไรแนะนำอีกเมนมาบอกกันหน่อย